แล้วมาวันนี้แม่เอ๋ยแม่ จันหอมนอนคอยทางบ่เห็นหลานกลับมาจนเด็กเดือน ไปแต่เศร้านอนเตือน พอมาโอ้ยน้อโอ้ยเว้าแต่ตอนเศร้านั่นก่อน ง่าย ลูกคำตาก็แห้งอ่อนจากไปอยู่มีการหยัง จังบ่เห็นขึ้นมา จนเที่ยงคืนน้องมา แล้ว แล้วเสียงแซวแซ อีกามันมาทวงสิมีหยังมาแจ้ง ข่าว คนคิงหนาวน้อลูกสู่สิมีเรื่องนั้นเรื่องใด แล้วยังแม่เอ๋ยในหัวใจก็เป็นเวิงว่างตุนเต้นอยู่ทางใน ที่ท้องตาจะไปใส่ สร้างบ่มา นอปาน นี้ แล้วมีของดีก็เตรียมไว้ลานกลับมาบ่ได้ห่วง หรือมันเป็นบาปวง ไปตาลง แต่เที่ยวเล่นจนปานนี้ จังบ่มา หนานวลนวลเอ้ยน้องโอ้ยละนา ละนา
จบก่อนเลย คือเฮ็ดหน้าซื่อๆซั่นจบจังได๋
เอาอีกก่อน
เอาผู้ใดมาเนี่ย
เอาเอาเอา
เอามาทั้งพี่มาเนี่ยมาหลายคนเลย
ก่อนตลาดตลาด
เอาไม่ยุ้ยมาเนี่ย
เอาละ เราซะก่อนปีนี้สอส่งเสริม สิเรื่องจะว่า สิล้ำสิ
โอ
เสี่ยวเป็นเพื่อน
ย มาปีนี้สอส่งเสริมนนทชัยปะเนี่ยข่อยแสดงเป็นผู้เฒ่า ก็เคยได้ใส่สุดงามๆข่อยก็บ่ได้ใส่ เอาตามใจหัวหน้าเนาะไอ้แม่เนาะ ข่อยก็ขี้คร้าน นะคะก็เป็นผู้เฒ่าก็นอนแม่นไปทั่วทีทั่วเดียว นี่ล่ะเนาะเนาะพอ ตกมาถึงปีนี้บ่คือกันกับปีเก่า เฮ็ดให้ข่อยขี้คร้านก็บ่งามข่อยก็สิลำแม่นไปทั่วเลย มาปีนี้หัวหน้านนทชัยให้แสดงเป็นผู้เฒ่าข่อยมาเอาอังสมอง โอ้ยตั้งแต่ก่อนข่อยเคยใจสุดโกคนกะว่าว่าสวยดี ตกมาปีหกเจ็ดหกแปดนนทชัยมาเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็เลยสาว่าหมอลำดีบ่หนีขายเสือมีลายบ่หนีเทียน ลำสังวาสกาลสินธุ์ทำน้องกาเต็มก่อนเคลื่อนมา ย้อนยุคสมัย ดวงเดือนดาวจรัสแสง มีละยังบ่ทันนอแต่ข่ายแฟนถูกไฟคะนึงหา ได้ส่งเสียงลำมา ส่งกระจายมาทางบ้าน จากไปนั้นบ่ส่งเสียงมาลำลองแฟนหญิงชายก็ได้จม สร้างบ่มาอัดลมออกอากาศรับไทยไทยพี่น้องได้จมหา โรคโควิดเดือดร้อนกันไปทั่วหน้าสามปีผ่านจนนานหึง แม่ใหญ่เอ๋ยทำให้คนบันเทิงได้แตกแตนนอเล่นมา หมอลำโมหมอลำเพลิน พอศรัทธาบ่ไปจ้างหมอลำดังได้จอดโอ้โอ้อย่าเคี่ยวหมากฟองนั่น เดี๋ยวนี้หมอลำโมกลับขึ้นมาอีกแล้วไปผลแขวโบมสมอง ดวงเดือนนั้นกลับมาแล้วเนาะพี่น้องในมาดไม่สไตล์เด็ดเจียละในมาป่านเพชรโอ้ยข้าแพงนอพัน ล้าน แม่เอ๋ยแม่ถือว่าบุญสมภารมันจะตามหมากบ่ค่อยบ่ละบัดนี้ ของดวงเดือนแต่เข้ากี่บารมีได้อยู่ซอย หลวงพ่อเจ้าคุณสุขุมวาตาเวที วัดศรีสุบานคอยเพิ่นว่านเซินเอิ่นใส่มาลำให้แม่นซอยงาน ดวงเดือนนั้นจังกลับมาสู่หานเวทีใหญ่ไฟแสงสี หมอลำมีบ้านอาจารย์ท่านผู้ฟังกะคงห่วง เคยน้องกุดสินเสียงเมียงสังกะสีท่านหลวงปู่ ดวงเดือนนางคนลำไปประกาศจานดอกอท่านหลวงพ่อทานคนิ่ง หลวงพ่อเจ้าคุณสุขุมวาทเวที มีบุญคุณอันใหญ่เยี่ยงเหนือสิ่งที่ปรากฏ ดวงเดือนนางเอาเสียงลำมาแทนทดสอบสนองพระคุณ ทาน สาธุเด้อหลวงปู่เอ๋ยให้ท่านยืนยาวมันพันภาษายะลาลอย หลวงพ่อเจ้าคุณสุขุมวาทเวที เจ้าอาวาสวัดบูรพาภิรามผู้ดูแลวัดศรีสุขบ้านคอย ให้แข็งแรงน้อยยิ่งลำพระธรรม อง ให้หุ่งเรือง เหลืองคือ ทองโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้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  โอ้ โอ้โอ้ยล้านนา หัวหน้าโน้นแต่ถ้าอยากให้แสดงเป็นผู้เฒ่าก็กสิหากะตาเขียวมา หาถือใจหัวหน้าเพิ่น ให้มันสมเงินเพิ่น คำว่าผมเงินเพิ่นมันก็สิบ่ให้ จบปีนี้หัวลำดวงเดือนบ่ได้เป็นผู้งามหรอกนะ ว่ามีกะตามาตามหัวหน้าตั้ง ใครข้ามลำเขาก็อยากนั่งลำนอนลำก็เรื่องของไข่เรื่อง เพราะว่าสั้น เดี๋ยวของไปฝากเขาดองโยกยักน้อยเขาดองที่เมืองสักคน
เออ
คือหอดเล่าหลายปี
ไปว่าบัตรที่นี่
ไปยามเขาดองกันเด้อ
ว่ามันแม่มันแม่ ผมซื้อป้ายแล้ว
โอ้ยจับตัวลืมไม่อยากเราลืมหาเอาไปหาที่เอาของไปยามเขาดอง
ป้ายมันมันสีน้ำมัน
ก็สิได้บักเกียบผู้นี้เราไปอีกไปเติม พยายามเขาดองก้อนของมันก็หลายคุดหอดลูกคุดหอดเต้า พยายามเราจึงทางเมืองสกลนั่นล่ะลูกชายก็ไปเอาเมียอยู่ทางคุณจ้ะห้าปีแล้วก็บ่มายามแม่ ผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าเฮือนหลังนี่ตัวเป็นเฮือนแม่ สำลี แม่สาม แม่เฮือนแม่สามอยู่ว่าหรือว่าแม่นเขาเฮือนเขาเฮือนผิดบ่ แม่สาม โอ้ยบางเฮือนลูกข่อยไม่อยู่เฮือนบ่น้อ
คุยเนาะหมากัด
แม่เฮือนแม่สามบ่ เท่าดองข่อยนะแม่ ข่อยถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บอกว่ามาทางผิดได้ล่ะ
มันแต่งมันแต่ง
แม่สาม โอ้ นั่งอยู่นี่ดอกเว้ยถามเพิ่นก่อน ตอนมันจะเฮือนแม่สามมันก็สิมาดอกแม่สามเอ้ย โอ้
ว่าแล้ว เอามาทางไหนเบียร์
แม่สาม
เอา
แม่สาม
เอามาทางไหนพี่
โอ้
เข้าไป
ฮะ แม่สามเอาคนใส่แม่สาม แม่สาม โอ้ย งานคนนี่เป็นสำนักงานหมอลำของคนนี่
เออว่า
เอา
แม่สาม
อ้าว
โอ้ยโอ้ จนได้ขึ้นป้ายหมอลำคณะของเจ้าหุ่นมาไม่สำวันไหนที่ดีสบายก็ไปยามไปเนี่ยเขาห้าปีแล้วลูกเขาอยู่ทางไหน
อ้าวอ้าวอ้าวอยู่เดี๋ยวนี้เด้อเป็นเซลกันแต่บ่ถึงจะสิว่าเอิ้นแม่สำแม่สำปั่นลูกจักกันแท้
อ้าวบักนอนลูกไส้ข่อยมาเอาลูกเจ้าอีน้อยนะแม่ห้าปีก็มาพยายามข่อยแน่เรานี่ข่อยได้เลี้ยงมาฝากเจ้าพักขี้เหล็กก็มีบักเขียบก็มี
เดี๋ยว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 อย่าเอามาตั้งตรงนี้
เอาเจ้าเสียข่อยตั้ง
เบิ่งบ้านฉันเนี่ยเนี่ยตั้งแต่กระเบียงฉันก็ปลูกกระเบียง
ก็เพิ่งสีขาวตัวนี้มันเป็นสีดำตัวนี้เนาะเถ่า
ถือไว้นั่นละ
เอาไปยังจังสีว่าจังสั้นเถ่าดอกบักเขียบก็มีบักเขียบข่อยสามโลร้อยคุณได้บ้านข่อยย่างมีย่างบักเขียบไว้เรา
บักเขียบบักเกิบเนี่ยเบิ่งทุกคนรุ่นฉันดูฉันจะกินอยู่บ่บักเขียบของเธอน่ะเอามาทางไหนเอาไปทางนั้น
เอาเจ้ากินอีก เอาคือว่าจังสั้น
อย่าเอามาว่างไว้ตรงนี้
เท่าดองเจ้าคือเบาจังซานข่อยมากกว่าก็มีแนวมาฝากพักขี้เหล็กก็มีเจ้าเคยแจกว่าเจ้าลืมหรอกว่าเท่าไปกินอยู่ทั้งกาฬสินธุ์
ทบุญ
เออ
ยังดีนะที่กูก็ยังจำซื้อไม่อยู่ว่าทบุญมีอีบ่สมซื้อ
เอาไปอย่างจังวายจังสัน
ขี้เล็กขี้ตดยังกูก็บ่เคยกินกูว่ากิน
เอา
มึงเบิ่งหน้าตากูดูอันสดสวยกูสิกินอยู่บ่แกงขี้เล็ก
เท่า
ขี้ดาก
ตั้งแต่กี้เจ้าคือไปกินอยู่บ้านข่อยอยู่แต่เฮาเป็นดอกกันใหม่ๆปัจจุบันเมืองสกลเจ้ามันสิบ่มีผักขี้เหล็กปลูกคือทางกาฬสินธุ์ผู้นี้ก็เก่าบักเขียบมาตอนเอาเจ้าสิเอาไปกินบ่เท่า
ไม่ยัง ถือไว้บ่ต้องมาปุ่งนี่บ่ต้องมาว่างนี่
อ้าว
รุ่นเจ้าของโรงงานนุ่งจังเจสำลีนี่เนาะกินก็ต้องกินทุเรียน
อุ้ยทุเรียนมันเหม็น
แต่ทุเรียนฉันก็ยังกินรุ่นหมอนทองผมได้สิบอกให้
โอ้
สิมากินมะเขียบยังรุ่นสามโลร้อยสี่โลร้อยห้าโลร้อยอยู่นี่
เอาเท่าเว่าเดี๋ยวนี้เอาคันเจ้าว่าเอาประคองข่อยข่อยถามเจ้าได้บางนนมันอยู่ทางไหนผมมาหลายปีแล้วบ่เคยพ้อหน้าลูกข่อยแหม่
ถ้าบนนี้
มันอยู่ดีสบายบ่
บักนนมันอยู่นี่สำบายเบิ่งบ้านมันอยู่เบิ่งตึกมันอยู่ดู
ข่อยก็ว่า
มันสุขสำบายสิตายแล้วบักนนน่ะเขามีธุรกิจเขาบ่ได้มาเฮ็ดน้ำบักเขียบบักเขียบจังซี่บักบักเขียบอีหยังล่ะบักเขียบเจ้า
เอา มาเขียมนางไม่เท่ามาเขียมนะสาวโลลอยผู้เล็กเข้าบ้านไปขาย
โอ๊ย อย่าแต่บักเขียบหนังบักเขียบไฟดอกเขาบ่กินดอกบ้านหลังนี้หนีแล้วเอาไปเอาไปที่แตกเองโนดเขาบุญมีเขาว่าสมเสื้อ
เอาเท่า เอาว่าเดี๋ยวนี้เจ้าสิไว้ข่อยพ่อลูกข่อยบ่เท่าเอา
แต่ยังว่าเขาไปธุระธุระเข้าใจบ่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องบ่เดียวเนี่ยฮะ
โอ้ข่อยเป็นแม่มันนี่ข่อยเป็นแม่มันนี่ข่อยเห็นลูกข่อยได้เปียงเท่านี้ได้เว้าได้จานะมัน
เขาบุญมีเอ้ยฟังเด้อสิถาจะย่ายให้ฟัง
เออ
สิว่าว่าการอยู่ของคนมันมีคนละขันจังเจ้านี่กินมะเขียบ
กินบะเกียบกินแกงผักขี้เหล็ก
จัง ฉันนี่นะคุณนายสำรีกินก็ต้องกินทุเรียน
โอ้ยมันเหม็นเท่ามัน
เขาว่ากินดอกมะเขียบนะ
มันเหม็นเท่ามันเหม็น
โอ้
เท่าสามเอ้ยเท่าสามเจ้าอย่าใจดำคักหลายเอามาเขียบไปกินเนี่ยเท่าวะเจ้าก็อย่าปวดร้ายเท่าวันนี้พักขี้เล็กต้มน้ำเดียวมันกระจืดได้ข้างกาฬสินธุ์มันบ่ขมเนี่ยเท่า
เขา
มันบ่คือเมืองสกลเจ้านี่ เว้าเดียวนี่เจ้าเสียกว่าพ่อลูกข่อยบ่สอบให้เขาเอาเนี่ย
เขาไปธุรกิจเขาบ่มีเวลามาเสวนาน้ำเจ้าดอ้
โอ ย
กเนี่ย
จังไหนก็ให้
บอกว่าอย่าออกมาปลูกนี่อย่าออกมาว่างตรงนี้ว่าสั่น
เฒ่าลองซี่มึงแน่บักเขียบหนังห้างกาฬสินธุ์ข่อยมันหวานดี พักขี้เล็กต้มน้ำเดียวมันก็จืดได้เท่า
เขามีอะไร
โอ้ยเขาห้านี่แม่จังเฮ็ดจังซี่แท้ฮะนี่
ฟังเด้อบัด ฟังเด้อ
เออฟังดู
มันมาคนเฮานี่มีทั้งดีมีทั้งซัวมีพงหัวมีพองไห้
อืม
หึงเจ็บไข้ดอกป่วยตายคือคนนั่นล่ะมีทั้งคนรวยคนร่ำคนมีคนหังคนมีคนทุกข์คนยากคนจนคือจังมูเจ้านี่ล่ะเห็นไหม
เอา ก็ไปกินข้าวคือกันนี่เลยกับเจ้าถูกบ่จน
บุญมีเอ้ย
ไม่ยัง
แต่แม่มึงบ่สมซื่อเนาะ
เอา
บัดมึงซื้อบัดว่าอีบุญมี อีมีบุญ
เอา เอาเขาก็มีบุญตัวเขาว่าท่านได้ตายอยู่เดียวนี่เขาก็สมซื่อตัวเจ้าซ้ำ
บัดแล้ว บุญมีเอ้ยเพิ่นมามีผู้ดีแล้วก็มีกี่ไร่หลายอย่างมาปะปน
มึงว่ากูขี้ไถ่จังไหนอีห่ามึงจังจะขี้กูบ่ได้เป็นจังซี่อีผีปอบ
นั่น นั่น มีคนโกงคนโคดขั้นโคดหลายคนเฮา อันนี้
โอ้ยเจ้า
เพิ่นมามีคนดี
อืม
แล้วก็มีคนบ้าจะเกิดมาจังใดแน่
เอาเขาบ่ได้บ้านี่ล่ะเขาเขาบ่ได้บ้าเนี่ยเจ้าจะมาสี่เขากันนี้เด้อู
ล กร้อยพอพันแม่แพ้ออกเป็นล้านล้านไว้เต็มบ้านดอกอาณาเมือง
เว้าไปก็ได้เท่านี้บัดเว้าไปก็ได้บัด
มีเอ่ยมี มีหลายคนเพิ่นว่ามันมาเรื่องเกี่ยวคุณละสารพัด
อ๋อ
แต่บัดใดมีมามันค้าง ข้าว่าจบสิ้น
อืม
ส่วนคนน้องจักสิพากันนินขันดันตายน้ำอย่างเนี่ย
แต่ดิ้นน้ำอยากรวยเดียว
บุญมีเอ้ ย
เออ
ผลสุดท้ายก็ต้องแย่หาน้ำแก่บวาดไว้ คือจังมึงนี่ตายก็เอาไปน้ำเด้อแนวอยู่แนวกิน
อุ้ย อุ้ยหากินแนวมึงก็มาสั่ง
ตายก็ฆ่าไปความมึงจังสิเดที่แตกแดกตับเข้าใจบ่
อ้าวกูเป็นคนใจบุญสุนทานอยู่ได้สองสาม
อีกอันหนึ่งแล้วเพิ่นว่าตายให้ข้าไปน้ำ
เออกูนี่ละสิหาไปน้ำ
ตายเอาไปน้ำได้ก็ใครแน่สินทรัพย์
เออ เออ
แล้วคนจังอีสามีบ่ทันเห็นผู้ใดกลับมาหอบเอาไปน้ำใด
โอ้ยเจ้าบุญมีเดี๋ยวสิมาหอบเอามูลเอามั่งไปแล้วลองมึงดู
บุญมีเอ้ย
อืม
ตายแล้วไปใหม่ตายแล้วไปเบาใหม่บ่มีไผสิมันแกน แกนตั้งแต่คนร่ำคนรวยคนมีเงินมีทอง
ใครมึงว่ามีศีลธรรมมึงกับพ่อป่านนั่นไงอีหาสำลีอีผีบ้าอีหาตำตับตำปอดตำเบี้ยตำสกุลโลกบ้านมึงเอ้ย
เอา เอา
มึงว่าจังนี้มึงว่ามึงมีสมองสำลี
เอา เนี่ย
เหรอมึงคือว่า
เนี่ย
ซื้อสำลีใจมึงคือว่าขาวคือไฟคือสำลีคือคนว่าเนี่ยคนซื้อว่าสำลีมันต้องขาวจังไฟคนโนจะว่าดีตัวอีหาจำตับตำปอดตำเบี้ยตำยางมึงต้องมาใจดำตั้งแต่กูสร้างกันมาป่านนี้มาป่านนี้มึงก็พ่อลูกก็จะเถื่อป่านนั้นมึงยังไงกูเพื่อนลงสั้นอีสำสำสำเหรอ
เอา หาย มึงมาซ้ำๆอย่างนี้อีบ่มีบุญอีบุญอีบุญมีอีมีบุญอีบ่บุญมีอีบ่สมซื่อ
เหรอ เหรอ โอ้
ห่วยมาซ้ำสิมาแจ้งแก้จะกูแท้บ้านของกูเงินของกูกูสิให้ไผพ่อไผพ่อก็ได้ตัว
โอ้
ลูกมึงเดี๋ยวนี้มันเป็นลูกกูแล้วมันเป็นลูกเขยกูลูกมึงก็ตามสร้าง
ปาติโท
มันเป็นลูกกู มึงเข้าใจบ่กูจะให้พ่อไผก็ได้บ่ให้พ่อก็ได้มันอยู่ในสิทธิของกู
โอ้ โอ้
ไป
อีสำเอ้ยนี่อีสำพี่บ้าอีสำลี่บ่สมเสือ
โอ๊ยเป็นหยังสิว่าสมซื่อ
ลูกของกูจนมาคนได้เลือมาเป็นเขยอยู่พี่สามปีแล้วบ่ห่วงเลย
มันจะไปห่วงหยังเงินมันนี่หยังบ้านของกูบ่คือบ่อยากมันอยู่นี่มันกินเนี่ยมันก็พอดีไปกินน้ำธรรมดานะจ๊ะลูกเขยฉันน่ะ
ว่า มาย่ามใดมึงจะยิ้มเปยเปยมันกันแม่กับเขามันเป็นจังไดลูกกับแม่ยังบ่ได้พ่อกันหัวบักนั่นมึงไปพ่อกูจักเทื่อเนี่ยกูมาสามเทื่อแล้วบ่ได้พ่อลูกกู
เดียว ก็แล้วแต่มึงแหละมึงบ่มีบุญวาสนาเองกันยังว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีเขาสิมาบอกหยังยังมึง
โอ้
มันจำมึงบ่ได้ดอก
มึงจำไว้เด้ออีสำลี ซื้อสำลีแต่ว่าโตของมึงมันว่าขาวคือไฟคือสำลีคือคนว่า อีหากินข้อกินข้างกินหางกินเอวมึงเอ้ยบ่ให้พ่อลูกชายกูกูบ่อยู่กะได้สิขึ้นบ้านทินกะสิน มึงจำไว้ มึงอย่ายางน้ำดินในมึงหออีหากินข้อมึง ให้มึงสมที่เขาลือเขาเอาอีสำลีให้สมเสือ ให้สำลีมันขาวอย่าให้ดำนอปื้อปื้อโอ้ยคือมือเสือว่าสำอีเวนเออโอ้ยอีสำปือ มึงจำไว้กูมาย่ำไหนทั้งสกุลเมืองบ้านเฮือนฟ้านของเก่าลูกไส้กูอยู่พี่ว่าเคยพ่อหน้าแม่เลย มึงว่าต้องมาดิ้นไปไปเกิดอะไรกูนี่อีสำลีอีขาวดำอีหาว่าสมซื้อสำลีอีผีบ้ากูที่กลับเมื่อเพื่อนบ้านกาฬสินธุ์กูกันไอ้
เฮ้ย ตายใส่กันเห็นแล้วไปเนี่ย ตั้งแต่ย่างก็ใกล้สิมุมว่าละบัดนี้ปีนี้สิจะหอดน้ำเขาบ่ หมากัดมันตายจำได้ไหม